สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมพามาปล่อยปลาและมาหาหลวงพ่อปู่พญานาคมหาเทพของวัดลิขิตนะครับวันนี้เราจะมาหาขนมไทยหวานเจี๊ยบในวันที่1นะครับ
1 กันยายน
เดือน ถูกต้องครับผม
2567 ขนมไทย แต่ว่าเราต้องปล่อยปลาเสริมโชคลาภให้กับ
ถูกต้องครับผม
FC เพจดวงชะตาฟ้าลิขิต
ใช่ครับผม
แล้วก็ FC ทุกท่านหรือท่านที่ได้รับชมไลฟ์สดนี้
ใช่ครับ ถูกต้องครับแอด
มีโชคมีทรัพย์ไปด้วยกันในวันนี้อาจารย์ปล่อยปลาอะไรบ้างคะ
ใช่ครับ นี่ครับโอ้เยอะมากเลยวันนี้ขออนุญาตนะครับหนึ่ง ฝาแน่นมากเลยนี่วันนี้มีปลาไหลจะได้ทำแล้วก็ลื่นไหลไปทั่วนะครับแล้วก็ปลาหมอปลาดุกทองปลาดุกดำ ครับผมเป็นเครื่องรางครับไปอาจารย์ดีกว่าปะ เดี๋ยวน้องต้องปล่อยรีบปล่อยเพราะน้องอยู่ในน้ำนี่นะครับตามผมมาครับผมใครเห็นคลิปนี้นะครับท่านเป็นผู้โชคดีแล้วที่ได้เห็นคลิปนี้ครับ
ขนมไทยของวันที่ 1 กันยายน 2567 เราจะจับไข่3ใบ3ต่อกันกับบารมีปู่พญานาคราชมหาเทพวัดไร่ขิงค่ะ
ถูกต้อง ต้องครับมา
ฝั่งนู้นจะเป็นวัดไร่ขิงใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ครับผมที่ผมทำบุญมานะครับวัดไร่ขิงฝั่งนี้เป็นฝั่งของปู่พญานาคไปที่ปล่อยปลานะครับเป็นของขึ้นชื่อตอนลอยกระทงของกะนะมาทุกท่านไม่เสียเวลากว่าเพราะผมอยากจะปล่อยเพราะน้องร้อนนะมาสาธุสาธุสาธุถ้าใครเห็นคลิปนี้ขอพ่อปู่พญานาคมหาเทพจงมารับสิ่งที่ข้าพเจ้าขอให้ได้โชคได้บารมีกับ FC ที่เห็นไลฟ์สดวันนี้ มา ขอให้ใครไลฟ์สดวันนี้นะขอได้บารมีรับไปทุกท่านทุกคนที่เห็นไลฟ์สดวันนี้นะ
ที่เห็นคลิปนี้
ได้ลาบกลับไป
ได้รับโชคได้รับกลับไปด้วยกัน
ด้วยกันนะครับมา อ่ะ อุ้ย มาสาธุสาธุมาเดี๋ยวเราขั้นตอนต่อไปเราไปจับ ไข่ของพ่อปู่พญานาคแล้วก็ไปให้อาหารหมาด้วยกันด้วยนี้ทำบุญด้วยกัน
ไข่ ไปให้ไก่กับน้องหมา
สุนัข สุนัขสุนัข
น้องหมาในพื้นที่เพราะเวลาเรามาในพื้นที่ตรงนี้จะมีน้องหมาที่มีคนเอามาปล่อยนะคะ
ถูกต้องครับนะ
นี่ปู่พญานาคราชมหาเทพวัดไร่ขิงสวยมากอาจารย์หันมาก่อน
มา ไอ้ก๊อฟมาของเร็ว ก๊อฟตามมาแล้วครับตอนนี้ไอ้ก๊อฟไปซื้ออาหารให้น้องเรียบร้อยแล้วเต็มตัวครับแต่นี้เราไปโฟกัสที่
นี่
อาหารสุนัขก่อนไหมหรือว่าจะไปไงดี
จับไข่เลย
จับไข่เลยดีกว่าไม่เสียเวลาตามมา
เพราะว่าอาหารยังไม่มาไม่ใช่เหรออาจารย์เขายังไป
ถูกต้อง ยังไม่มาเพราะว่าน่าจะซื้อจากตลาดอะไรวะ
ซื้ออยู่ป่ะอาจารย์
ยังไม่มาใช่อาหาร มาเลยจานนี้นะเราจะไปจับไข่ก่อน ไปพวกเรา
วันนี้แอดมินก๊อปมาแบบ slow life นะคะ เป็นแผนก กำลังของอาจารย์
สาธุขอบารมีพ่อปู่พญานาคมหาเทพของวัดไร่ขิงวันนี้ขอขึ้นเหนือบาดาลขึ้นมาจากนี้ขึ้นภพนี้ขอให้ทุกท่านได้บารมีพ่อปู่กลับไปกับขนมไทยหวานเจี๊ยบในวันที่1เดือน9พุทธศักราช2567นี้กับ FC ที่ท่านไหนได้เห็นคลิปนี้ก็ขอบารมีนี้กลับไปด้วยนะพ่อปู่นะมายกเลยเฮ้ย อึ๊บโอ้โห เอาเรื่องแอดโอ้โหไม่เบาละมาเนี่ยแหละไม่มีเสียงเลยแอด
อาจารย์ไหนดูซิไข่
นี่
ครบ
ครบนะอาจารย์ขออนุญาตแอดมาถือหน่อยโอ้โหไปแอดต้องถืออาจารย์ล้วง
แอดก๊อฟช่วยหน่อยเผื่อจะแตก3ตัวขนมหวานขนมไทย
โอ้โห ใช่ นี่ยกขนาดนี้นี่3วันนี้มือกล้ามขึ้นเลยนะมา
อาจารย์แอดรบกวนเธอมาทางซ้ายทางนี้หน่อย
พอขึ้นหัว ได้เลยได้เลยครับได้เลยมา
โอเคจะได้เห็นความยาวของปู่ด้วย
ใช่ความยาวปูนะทุกเอาทุกสูงแล้วก็นะทุกสูงไม่มีขยับไม่มีขยื่นเลยลูกบอล
ขนมไทยของวันที่1กันยายน
มา
2567ท่านไหนเห็นคลิปนี้พิมพ์ว่ารับพรปู่พญานาค
รับพรปู่พญานาคใต้คลิปเลยครับผมบอกให้วันนี้บอกให้พวกท่านโชคดีมาก แล้ววันนี้ใครเห็นคลิปนี้ถือว่าบุญบารมีร่วมกันกับอาจารย์สิงห์มาแอดไหวไหมเนี่ยสูงหน่อย
ไว้ลุยเลย
ลงนะครับนะทุกคน เราเป็นกำลังใจน้องๆเต็มไปหมดเลยตอนนี้น้องๆลุ้นอยู่ นะตอนนี้เต็มไปหมดครับนะพร้อมนะครับตัวแรกมาแล้วครับพร้อมนะครับ อย่าครับเป็นความชอบความเชื่อส่วนบุคคลนะครับว้าวมาอีกแล้ว นี่ลูกแรกนะครับนี่ลูกแรก
ชอบตามไม่ชอบผ่านนะคะต่อไปค่ะอาจารย์
ถูกต้องครับมา
ต่อเลย
ลูกต่อไปครับมานะ ผมมาแล้วนะมาฟึบ
ว้าว
นี่ครับนะ
ต่อไป
อะไรก็เป็นไปได้ครับผมชอบลูกท้ายมากเลย ลูกท้ายใช่ป่ะ
ต่อไป
ผมชอบอะไรป่ะ นี่ ไม่กับนี่ไม่กับนี่
โอ้อาจารย์
<laughs> นะไม่เราอยากให้ได้แบบนี้แหละมามันจะได้มีแบบลุ้นว่าเป็นยังไงมา นี่มาพร้อมกันเร็ว มาเรามาลุ้นกันครับ เห็นไหม
สวยงาม
ก็ผมบอกแล้วว่าสวยงามบอกว่าต้องมีตัวนี้
อ่ะ อาจารย์เอามารวมเร็ว
ได้เลยมาครับมา
รวมกันเร็วอาจารย์
เมื่อกี้ตัวไหนบ้างนะตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้ใช่ไหม
ได้อะไรบ้าง3ตัว
นี่ มา
3ใบ
น
โอเค
ี่ ก็ผมบอกแล้วผมอยากได้ตัวนี้เห็นปะ
สวยงามแอดกอล์ฟก็หน้าซีดแล้วหายหนัก
ปู่ให้จริงสวยงามครับนี่ มาทุกคนนะนี่ให้หลักฐานครับพ่อปู่พญานาคให้ ตัวนี้ครับใครชอบก็ตามไม่ชอบปล่อยผ่านผิดถูกว่ากันครับกับขนมหวานในวันที่
1 กันยายน 2567 ขนมไทยหวานเจี๊ยบ
1 กันยายน ถูกต้องครับ หวานเจี๊ยบ
เย้